ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้อาตมาภาพขออัญเชิญพรจากพระพุทธองค์ มามอบเป็นพรปีใหม่ให้แก่พี่น้องเราชาวไทย สามประการด้วยกัน หนึ่ง ขอให้ร่ำรวย สอง ขอให้สุขภาพดี สาม ขอให้มีความสุข จำกันง่ายๆว่าร่ำรวย สุขภาพดี และมีความสุข พรสามประการนี้เราถือกันว่าเป็นอิทธผล เป็นอิทธารมณ์คือเป็นสิ่งที่ดีงามล้ำเลิศ ไม่ว่ามนุษย์ในชาติใดภาษาใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่ต้องการเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตามพรนี้ไม่ใช่พรสำเร็จรูป ใครอยากได้ต้องลงมือสร้างสรรค์พัฒนาด้วยตัวเอง เหมือนคำที่นักปราชญ์ท่านบอกว่า พรใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ฉะนั้นใครอยากร่ำรวยสุขภาพดีและมีความสุข ต้องลงมือทำด้วยตัวเองขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเทอญ